สวัสดีค่ะเรียพาเพลินกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรียจะมานำเสนอ รหัสที่ดินที่ 13 ที่ดินนี้อยู่บนเกาะสมุยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ และเกาะสมุยกำลังจะมีโครงการท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ และ ท่าเทียบเรืออยู่ห่างจากที่ดินเราเพียง 3 กิโลเมตร สร้างความเจริญเป็นอย่างมากค่ะ เรียขอเสนอราคาตารางวาละ 7,000 บาท นี่นะคะมีทั้งหมด 4 แปลงค่ะ แปลงละ 400 ตารางวานะคะ นี่จะเป็นแปลงที่ 1 นะคะ แปลงที่ 2 ค่ะ แปลงที่ 3 ค่ะ อันนี้แปลงที่ 4 ค่ะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ ฟรีค่าโอน และสำหรับท่านใดที่แชร์คลิปนี้และจบการขาย เรียให้ค่านายหน้า 3% จากสำนักงานที่ดินณที่จดการขายค่ะ โดยที่เรียจะถามผู้ซื้อว่ารู้จักสื่อไหน เรียจะตามไปเพื่อให้ค่านายหน้าค่ะ เรียจัดเต็ม